ตำเหลาแซลมอนค่ะพี่น้องค่ะใส่มะเขือเทศแบบจุกๆค่ะยั่วน้ำลายอีกแล้ว มาเด้อมากินนำกัน คืออยากกินนั่น ปลาทะเลน้ำลึกไหมมื้อนี้ <laughs> เนี่ย อืม แบบ มะละคู่ใจ ใส่กระเทียมโทนดอง ใส่สตอ แล้วก็ ใส่มะเขือเทศ อืม ขนมเส้น จุ่มน้ำ อืม กับ กินผักเคลกัน เดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่กิน ขยันเอามาประดับแต่ไม่กินสันว่า อืม มีประโยชน์ด้วย อืมแบบ ปลาร้ากันนัวๆดีๆ เฮ็ดออกเปรี้ยวๆหวานๆไหมเธอ อืม นี่ไหมสตอ กระเทียมโทนดองมะเขือเทศมันบ่ แล้วก็ แซลมอนชิ้นโตๆนี่ ลงไปคำเดียวจึงๆเลย อืม หมดแล้วดิ เพื่อนสาวกินเพียงเดี๋ยวบ่ปากเลยเธอ
แซ่บ
ตั้งแต่เปิดคลิปมาแล้วบ้านได้บอกอยู่ คนกระซิบแม่เม่นบ้าง เพื่อนสาวกินอย่างเดียวเลยเนาะ โดนๆกินแซ่บๆถ้าปกตินะ ก็กินดูอยู่ได้แซลมอน แต่บางที่ลงแต่คลิปแซลมอนหลายก็เลยแบบ บ่ได้เฮ็ดคลิปลง กินอยู่รอบนอกเอา แซลมอนกุ้งสดหอยแครงปูม้า เป็นอย่างที่กินตลอดเลย อุ้ยเริ่มเผ็ด อันนี้นวดหน่อย
อ่อนบ่
อืม แบบนี้จะขม แต่แบบใดก็ขมหมดแล้ววะ <laughs> ว่าเฮ็ดบ่หลายก็หลายอยู่เด้อ <coughs> เผ็ด ผักอันนี้ช่วยย่อย ไฟเบอร์สูง ตักไปใส่กระถึกแต่ตอนบักพริก กินเบิดบ่เอา
เหมือน น่ากินเลย
แล้วแซลมอนไหมไหมหวานหวาน เป็นของนอร์เวย์ สีนั่งสิบ่สดซ้ำปลาเฒ่า แต่เนื้อจะหวานกว่า ใกล้สิได้ให้ละ น้องไอ้เพชร สมัยเป็นเด็กน้อย
เป็นยัง
อยากกินตำบักหุ่ง กินไม่ได้ ดูด ให้แม่ดูดให้ มีใครเคยเป็นคือไอ้บ่ แต่ว่าคนอีสานน่าจะเคย หลายๆคน แล้วอยากกิน มันจะผักแซ่บๆ กินบักเขือเทศอันนี้จนติด แพง แต่ก็มากิน
มันหวาน
แต่ก่อนกินนั่น ส้มตำ จะเป็นบักเขือเทศสีดา พอได้มาจะเปิดใจลอง มะเขือเทศอันนี้แล้ว กินตลอดเลย โอ้เผ็ด ให้ขึ้นแห้งๆก่อน เจ้ากันนัว หยุดไม่ได้กินได้เรื่อยๆ
มันก็เผ็ดขึ้นแบบนึงเหมือนเดียวเนาะ
เผ็ดมาแต่ต้นคลิปเราอดเอา ลวงบักพริก สตอนี่ก็ดีดี แล้วสบายสั่นเลย เบิดอีหลีเด้อ อืม อืม ตอนสุดท้ายก่อน ป้าดเผ็ดจนแสบลิ้นจนซ่าลิ้น เริ่มกินนั้นเบิดสตอ ซื้อมาแพง เบิดแองแสง เอาละนะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย